สวัสดีครับ คลิปนี้มาฮอดโรงแป้งแล้วครับ มากับไอ้นิสสันฟรอนเทียร์ครับ ย้ายใส่มาครับ สวนหลังเตาเลย คิดว่าบ่หลุด 3 ตัน 5 นะครับ ก็ยัดเติบอยู่ โอ้ ฟรอนเทียร์ก็น่าจะเกือบประมาณ ฮอดบ่ 4 ตัน หรือว่า 3 ตัน 7 3 ตัน 8 บ่จักคือกันอันนี้ แต่คันนี้ผมก็ยัดเต็มที่อยู่ครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณบ่หลุด 3 ตัน 5 ละ ถ้าเว้าหลายกว่านั้นเดี๋ยวก็สิว่าบ่ฮอดอีกเนาะ เว้าหว่าง 3 ตัน 5 นี่ละ มั่นใจว่าแนวใดก็ต้องฮอด ต้องเกินแน่นิดหน่อยแหละ เป็นกระทะ เป็นล้อแม็กครับ เดี๋ยวรอวัดแป้งอยู่ครับ นี่ก็บรรยากาศรอบโรงแป้งเนาะครับ รถโล่งครับมื้อนี้ ต่อคิวก็บ่หลายครับ ต่อคิวก็อยู่สามสี่คันนะครับ นั่นก็โฟร์วินครับ นิสสันฟรอนเทียร์ มาออกงานนำเพิ่นครับมื้อนี้ พอดีเพิ่นชวน เพิ่นว่ามีงานก็เลยแล่นมานำเพิ่นครับ โอ้ ก็ว่าหนักเติบอยู่ครับ ใส่สวด ย่ำตั้งแต่บาทแรกเลยครับ คิดว่าก็สิหลายเติบอยู่ดอก โอ้ ยางบ่ได้เติมลมเลย ยางอ่อนแฮงครับ ยางอ่อนแล้ว บ่ได้เติมลมแต่ดนแล้ว ตั้งแต่ใส่มันปีกายนี่ผม ใส่ล้อแม็กบรรทุกเนาะ <laughs> บ่มีไผดอกนอกจากรถผมนี่แหละใส่ ส่วนมากเขาก็มีแต่กระทะผ่า มีแต่รถผมนี่แหละครับใส่ นี่ครับ รอวัดแป้งครับ เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่ามันสิได้จักตันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขึ้นตาชั่งครับ นี่ครับ กำลังรอวัดแป้งครับ นิสสันฟรอนเทียร์กำลังวัด เก็บมันไปวัดแป้งครับ แล้วก็สิขึ้นตาชั่งครับ นะครับ ก็เบิ่งนิสสันฟรอนเทียร์ครับ โอ้ มันบ่เห็น น้ำหนักรวมมัน 5 ตัน 7 ครับ 5 ตัน 7 20 โล น้ำหนักรถก็น่าจะอยู่ประมาณ เพิ่นว่าตัน 7 เนาะครับ ก็น่าจะ 4 ตันครับคันนี้ นิสสันฟรอนเทียร์ก็อยู่ 4 ตันนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขี้อายครับว่าสิฮอด น้ำหนักรถตัน 6 เนาะครับ ต้อง ถ้า 5 ตัน 6 ก็คือ 4 ตันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะบ่ฮอดดอก เพราะว่าคันนี้มันสูงครับ มันสูงเลยเขาใส่สวดขึ้นไปอีก แต่ขี้อายมันต่ำ โอ้ย บ่ฮอดครับ 5 ตัน 3 เองครับ ครับ 5 ตัน 2 ครับ 5 ตัน 2 เนาะครับ ก็ได้มันอยู่ที่ 3 ตัน 6 ครับ 3 ตัน 6 เกือบ 3 ตัน 7 เพราะว่ามันบ่ได้เสียบข้างนะครับ ปกติมันต้องเสียบข้างขึ้น อันนี้มันแค่ส่วนหลังเต้าขึ้นซื่อๆ นะครับ เฮาก็แล่นเข้ามาเทเนาะครับ ถ้าขึ้นไปนี่ก็จะเป็นพวก 6 ล้อ 10 ล้อครับ ตัวนี้ขึ้นดัมครับ ทางขึ้นดัม ก็สิเป็น 6 ล้อ 10 ล้อครับ ขึ้นไปนี่ เฮาก็จะเข้ามาข้างใน ข้างในโรงงานเลยครับ ก็จะเป็นรถเกาะลงนะครับ รถน้อยก็จะรถเกาะลงครับ นี่ครับ ก็จะมีคนคอยบอกทางเนาะครับ มีคนโบก ครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นรถเกาะลงเนาะ ถ้าทางเทิงก็จะเป็นขึ้นดัมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้เชือกก่อนนะครับ เห็นเนาะครับ กำลังเกาะลงครับ จะเป็นโฟล์คลิฟต์ครับ มาเกาะลง ข้างในก็จะเป็นโรงงานครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เพราะว่าแบตผมสิเบิดแล้ว เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ